絶対忘れたくない。明日ファインダー少しが曇っていたらそっと笑いかけてくれないか。ピントが不良にぶれない。
สำหรับใครที่กำลังมองหารหัสเล่นนะครับ ผมมีรหัสมาแนะนำนะครับ รหัสนี้ไม่แพงนะครับ เพียง สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มีชุดให้ท่านผู้ชมใช้ส่วน map นะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักผมเข้ามาได้ แล้วรหัสนี้ก็สะอาดสามารถเปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนชื่อ แล้วก็สามารถยืนยันด้วยบัตรประชาชนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาซื้อกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่เกรียนแน่นอนนะครับ เอาช่องเป็นประกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับ ไว้ดูคลิปกันเลย เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันใน จี ที เอ San Andreas นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ที่จริงผมจะอัดฟูจิโทระ mod นั่นเอง แต่ว่า mod ฟูจิโทระมัน crash นั่นเองนะครับ มันกาก <laughs> นะไม่ใช่กากที่ mod นะ คอมกูกากนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ซึ่งมันไม่เคยเป็น ไม่ไม่ได้น่าจะเป็นที่คอมหรอก น่าจะเป็นที่ระบบของเกมกับเวอร์ชันของคอมมันไม่น่าจะเข้ากันได้นะ ก็เลยนะมันทำให้เวลาใช้ ulti แม่งเกมหลุดนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดให้ดูนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น mod ที่มีชื่อว่า Colossal Titan หรือว่า Titan หกสิบ เมตรนั่นเองนะครับ โดยที่มันก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับวันนี้นะ skill อะไรไม่เยอะเลยนะครับ เพราะมันก็เป็นแค่ไททันอ่ะ เออน่าเราจะมาแปลงร่างกันเลยนะครับ กดตัว T สองครั้งนะครับ เป็นการแสบอกแสบร้อนนะครับ อาหารไม่ย่อย เนื่องจากกดเกิน กดเกินนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็เป็นไททันหกสิบ เมตรที่เรียบร้อยละ เวลาเดินนะครับ เนี่ยเราไม่สามารถหันอย่างนี้ได้แล้วมันจะหันตามนะ คือเราต้องคลิกเมาส์คลิกคลิกซ้ายคลิกขวาค้างไว้เออแล้วก็หันนะครับ เวลาเดินนี่ต้องใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ให้ครบทุกทุกปุ่มเลยนะในการหันซ้ายหันขวาเนี่ยแล้วเข้าไปดูใกล้ๆเลยดิ นี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็ทำอะไรได้กดตัว E นะครับเป็นการเหยียบพื้นไหนดูดิ โอ้นี่นะเป็นการเหยียบพื้นลงนะครับ ปึ้ม ปึ้ม เออนะครับ โอเคก็ยังใช้ได้ มาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเหยียบคนดูนะครับไอ้เหยียบรถดินี่รถคันนี้นะครับเดินเฉยๆก็เหยียบได้นะครับ แล้วก็มีตัว control นะครับเป็นการกดถ้ากดแช่ไว้นะแล้วมันจะกระโดดแบบไกลมากๆนะครับ ออกทะเลออกทะเลโอเคขึ้นมาละ เดี๋ยวเราจะลองเหยียบดูแล้วกันนะครับ แบบใช้ skill เหยียบอ่ะเออเดี๋ยวมาใกล้ๆมาใกล้ๆเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก ยกขารอละ ลงไปเลย เออโอ้โห รุนแรงเหลือเกิน ไปไปต่อเลยเดี๋ยวเราจะไปค่ายทหารดีกว่านะครับนะเป็นอะไรกับค่ายทหารมาก นะเป็นอะไรต้องไปค่ายทหารตลอดครับวิธีกลับร่างคือกดตัว F นะครับในการกลับร่าง อืมมาละ ตรงนี้เลยแล้วกัน อืม แปลงร่างแบบเท่ แล้วกระทืบลงพื้นแบบ โหดๆเลย เหยียบ เหยียบเข้าไปเลย ยีเข้าไปครับเหยียบแล้วก็ยีมันทิ้งนะครับ ไปเดินออกไปเดินออกไปปะเออเดินได้อยู่ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ไม่ชนเหรอ เดี๋ยว อ๋อเราสามารถเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองอย่างนี้ได้นะครับ ว้าว โอ้ นี่มันอะไรกัน ต้นขาอย่างนั้นเหรอต้องปะทะกับอันนี้แล้วเฮลิคอปเตอร์นะครับถ้าเรากระโดดล่ะ อืมโดน ถ้ากระโดดแม่งมีแรงส่งด้วยเฮ้ย นี่มัน มีตอร์ปิโดยิงด้วยปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจะยิงเหรอ น่าจะยิงเพราะว่ามันเห็นเราเป็นเครื่องบินนะครับ เพราะว่าร่างจริงๆเราก็เป็นเครื่องบินนั่นแหละนี่เหยียบพังเลย เหยียบพังเลยโคตรโหด มีอีกไหมมีอีกไหม ทหารอยากโดนรถถังอ่ะเออรถถังมีเปล่า เอ้ย อันนี้เป็นวิธีทำลายเฮลิคอปเตอร์นะครับต้องกระโดดตรงนั้นมี เครื่องบิน เหยียบเครื่องบินเอาไอ้ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่เหรอ ไม่รู้อะ บังอาจยิงนะ บังอาจยิงนะ ต้องเหยียบ เออ พัง พังเปล่า จะเหลือเหรอ เละนะฮะ โอเคเราเดินเล่น โคตรชิลเลย ตอนนี้รถถังยังไม่มานะครับอยากเจอรถถังมากเลยตอนนี้ เซตแล้วก็ตั้งเป็นหกดาวมา รถถังจะมาไหมหกดาวละ เฮ้ยโอ้ยังไม่มาเหรอ นึกว่ามาละ คือ ตรงนี้สามารถ เหยียบได้ปะ นึกว่าเหยียบไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเหยียบไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยังยัง อยากโดน ยิงมาทำไมยิงไม่โดน ไม่ต้องยิง ตอนนี้อยากเจอรถถัง เฮ้ยนี่รถถัง รถถังเราเหยียบรถถังไม่ได้ เราก็ทืบแล้วกัน ทืบลงมาเลย อืมไอ้ตรงนี้โดนไอ้ด้านหลังไม่โดน เฮ้ยด้านหลังโดนคันหนึ่งแต่ว่ารถถังไม่โดน อืมมา โอ้ยเหยียบลงไปแล้วรถถังเป็นไรไหม ไม่เป็นไรเลย ทำด้วยอะไรวะเนี่ยเหยียบลงไปอีกรอบนึง กระทืบซ้ำ รถถังมันทำด้วยอะไรวะ โอเคครับอันนี้คือเราเปลี่ยนไททันนะเป็นคิงคองนะครับ ใครที่เคยดูเรื่องคิงคองนะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่มีอะไรทำเออ ถ้าเอาไททันตัวนี้ไปไปสู้กับไททันที่เราไปลง skin มาไปลง mod มาเพิ่มเป็นไททันที่มันเป็น เอ็น พี ซี นะครับในการ แล้วเราก็มาสู้กัน อาจจะสนุกนะครับ ขี้เกียจไง เอารถถังมา เขาเหยียบย่ำลงไป เออ รถถังก็ไม่เป็นไรเช่นเคย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไปเจอกันครับบ๊ายบายนะ เหยียบอีกรอบนึงก่อนไป เหยียบลงไปเลย มัน น่าจะมีการระเบิดตัวเว้ย โอเคไป